ยาสี่อย่างห้ามกินกับกาแฟาเด็ดขาดครับสำหรับคนชอบดื่มกาแฟาเป็นประจำเนี่ยแล้วยังมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาทุกวันเนี่ยอาจจะมีคำถามว่ายาอะไรบ้างห้ามกินคู่กับกาแฟาโดยเด็ดขาดซึ่งจริงๆแล้วยาทุกชนิดเนี่ยก็ไม่ควรกินคู่กับกาแฟาอยู่แล้วแต่จะมียาบางชนิดที่ห้ามกินจริงๆยาชนิดแรกคือยาแก้ปวดกลุ่มเอนไซมจำง่ายๆก็คือยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อที่ไม่ใช่พารานั่นแหละครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยมีผลข้างเคียงที่น่ากลัวมากอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่มโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้ถึงแม้เราจะไม่ได้กินยานี้เป็นประจำดังนั้นถ้าเกิดเรากินร่วมกับกาแฟเนี่ยยิ่งเพิ่มโอกาสหัวใจทำงานผิดปกติจนหัวใจวายได้ครับยาชนิดที่สองคือยาฮอร์โมนหรือยาคุมกาเนิดเพราะว่ายากลุ่มนี้เนี่ยจะทาให้คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยขับออกจากร่างกายช้ากว่านานกว่าปกติก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่จะ มีภาวะหัวใจสั่นหรือนอนไม่หลับได้ครับยาชนิดที่3ก็คือพวกกลุ่มยาเบาหวานเพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยจะทําให้น้ําตาลในเลือดพุ่งสูงได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเราดื่มกาแฟตอนท้องว่างเนี่ยก็ทําให้เวลาที่เรากินยาเบาหวานเนี่ยการออกฤทธิ์ของยาเบาหวานเนี่ยจะลดน้ําตาลได้น้อยกว่าการกินยาเบาหวานกับน้ําเปล่าครับแล้วก็ยากลุ่มสุดท้าย คือยาขยายหลอดลมเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงของยากลุ่มนี้อยู่อย่างหนึ่งก็คือทําให้หัวใจเต้นเร็วดังนั้นถ้าเกิดเรากินร่วมกับกาแฟที่มีคาเฟอีนอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งกระตุ้นให้หัวใจทํางานหนักเต้นถี่จนเกิดอาการใจสั่นหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เมื่อรู้ยาสี่อย่างที่ห้ามกินกับกาแฟแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเผลอไปกินยาทั้ง4อย่างเนี่ยกับกาแฟล่ะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะครับ